SoundPEAts มึงจะออกปีละกี่ตัววะเนี่ยฮะ เกือบหมื่นนาที หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ชั่วโมง ฟังเพลงครั้งหนึ่งได้เกือบ ห้าแสนวินาที ก็ชาร์จครั้งหนึ่งก็ฟังทุกเพลงที่ตั้งแต่แกรมมี่เคยแต่งมาเลยนะฮะ บ้าบอคอแตก
ฝากกดไลค์ กด Subscribe สับไข่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
หูฟังนะครับ มีใครในโลกนี้ไม่รู้จัก SoundPEAts บ้าง อาจจะมีผมรีวิว SoundPEAts มาแล้วมากกว่าแบบ ยี่สิบสามสิบ ตัวนะ ทุกราคาเลยค่อนข้างชอบหลายตัวเลย ส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นหูฟังที่ผมค่อนข้างชอบมากนะ แต่ตอนนี้ถ้าถามว่าอะไรคือหูฟังครอบหูแบบนี้ที่ดีที่สุดของ SoundPEAts อยู่นี่แหละครับ โอ้โหอยู่นี่แหละฮะ มันคือ soundpeats Space Pro Hear your imagination SoundPEAts เขาบอกนะฮะว่า Space Pro ตัวเนี้ยมันเป็นหูฟังที่ดีสุดตั้งแต่เขามี SoundPEAts มาเลย เปิดเข้ามาปุ๊บ นี่ครับดู นี่โอ้โห นี่นะคะ เห็นไหมดูโลโก้ SoundPEAts อันนี้มันจับถึงความนุ่มได้นี่นี่ อันนี้ไม่ได้แห้งๆนะ มีความนุ่มเบาๆอยู่ แล้วหูฟังเนี่ยมีนี่ตรงนี้เขียนว่า left right ที่ตูดก็มี ยู เอส บี C นะครับ ปุ่มบวกลบปิดนะฮะ แล้วนี่ก็เป็นปุ่ม เอ เอ็น ซี มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ in ด้วยนะสำหรับหูฟังแบบนี้นะ ต่อทางบลูทูธได้ ต่อทาง ยู เอส บี ได้ หรือต่อทาง เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้
พี่ครับพี่ครับตัวนี้แบตอึดไหมครับพี่
ตัวนี้แบตอึดไหมหรอ พี่ว่าโอเคนะ กลางๆ ประมาณหมื่นนาทีอะถ้าฟังเพลงก็ สามพัน กว่าเพลงอะก็ชาร์จครั้งหนึ่งก็ฟังทุกเพลงที่ตั้งแต่แกรมมี่เคยแต่งมาเลยนะฮะ ลองเอาสนใจไหม <laughs> เกือบหมื่นนาที หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ชั่วโมง ฟังเพลงครั้งหนึ่งได้เกือบ ห้าแสนวินาที บ้าบอคอแตก คือตัวเนี้ยที่ต้องพูดเรื่องแบตอึดฮะ คุณฟังหูฟังทั่วไปอะไปญี่ปุ่นครั้งหนึ่ง สี่ห้า ชั่วโมงแบตหมดแล้วนะ ตัวเนี้ยคุณชาร์จเต็มครั้งหนึ่งอะคุณไปญี่ปุ่น ไปนาริตะ กลับมาเมืองไทย กลับไปคันไซ กลับมานาริตะ ไปฮอกไกโดกลับมา ยี่สิบห้า รอบ ชาร์จเต็มครั้งหนึ่งไปญี่ปุ่นได้ ยี่สิบห้า รอบ บ้า มันเป็นไปได้ไงอ่ะ มันเกินพ่อแก้วแม่แก้วไปแล้ว มันคือพ่อเจ้าแม่เจ้า คือผมยังไม่เคยมีอะไร product ไหนที่ชาร์จทีหนึ่งแล้วแม่งได้แบบ ห้าแสนวินาทีอ่ะหนึ่ง สอง สาม นับถึง ห้าแสนแม่งแบตหมดอ่ะ บ้า มันเบามากด้วยนะ แปลว่าเสียงมันต้องไม่ดีเหรอ เสียงมันไม่ทรงพลังเหรอวะ มันถึงแบตอึดขนาดนี้
Big stepper, underground methods, top notch hoes get the most, not the lesser.
เสียงดี แต่พูดตรงๆ มันไม่ใช่ดีที่สุดตั้งแต่ผมเคยฟังมา แต่มันดีที่สุดของ SoundPEAts หูฟังที่ราคาไม่ได้บ้าบอ แต่คุณภาพนี่คือแบบเหมือนต่อยข้ามรุ่นได้เหมือนเจคพอต่อยกับไมค์ไทสัน ข้อเจ๋งของมันบ้างมันคือมี dual dynamic driver มี driver สองตัว มันคือ สี่สิบมิลลิเมตร driver บวกอีก สิบ มันไม่ค่อยมีนะที่มี driver สองตัว ทำเสียงได้กระหึ่มมาเต็ม ที่ประทับใจอีกตัวหนึ่งก็เป็น Bluetooth ห้าจุดสี่ ก็คือเชื่อมต่อเร็วหลุดยาก เวลาคุณปิดแล้วเปิดใหม่เนี่ย มันต่อเร็วประมาณแบบ ถ้าคุณใช้โทรศัพท์ iPhone เนี่ย มันต่อเร็วประมาณของค่ายเลยนะ มันเปิดปุ๊บมัน connect เลยเพราะเป็น ห้าจุดสี่ Bluetooth codec ก็มี เอ เอ ซี นะครับ เอส บี ซี แล้วก็ แอล ดี เอ ซี รองรับ Hi-Res Audio เสียบสายกับไม่เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ เนี่ยอันนี้ดี ถ้าใครอยากจะแบบจูน custom ให้มันเจ๋งขึ้น Peace Audio App ของเขาเอง แอปหน้าตาแบบนี้เข้าไปปุ๊บโหลดจูนได้หมดตามต้องการเลย มี Movie Mode ด้วย เวลาดูหนังเนี่ยมันจะให้ความแบบมันไม่กังวาน มันจะรู้ว่านี่คือดูหนังอยู่ มันจะลดความดังลงแต่แต่จะมีความสมจริง เหมือนเราอยู่ในซีนมากขึ้น นี่พูดจากคนที่แบบไม่รู้เรื่องเสียงไม่ใช่ sound engineer นะ ไม่รู้ความรู้สึกนี่เรียกว่าอะไรแต่มันดูดีขึ้น ผมไม่ค่อยใช้โทรศัพท์หรอก แต่ให้รู้มันก็โทรได้มี เอ ไอ noise reduction เสียงก็ดีอยู่แล้วครับเราโทรศัพท์มี wind noise resistance ถ้าสนทนาเนี่ยก็คือราบรื่นฟังก์ชันครบครับ ฟีเจอร์เพียบเปิด normal mode สมมติผมได้ยินอย่างเงี้ยอันนี้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะหนึ่ง สอง สามนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ปิดก็ปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม เหลือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์พอเปิด pass through เนี่ยนะฮะ คือได้ยินเสียงที่มันผ่านเข้ามานะ แต่มันไม่คม มันไม่กริบเหมือนกับพวกหูฟังตัวละหมื่น แต่ถือว่าใช้ได้ ไม่ได้กริบมาก ผมให้ประมาณ หก เต็ม สิบ แล้วกัน pass through เพราะเสียง ambient ได้ยินนะ แต่เสียงตัวเองอ่ะไม่ค่อยได้ยิน แต่พอเปิด เอ เอ็น ซี ปุ๊บนะฮะ โอ้ เกินคาด ฟังเอหูฟัง เอ เอ็น ซี มาเยอะ ตัวเนี้ยมันทำได้เป็นแบบไม่แพ้ หรือเป็นน้องๆ พวกหูฟังตัวละหมื่นเลย ผมอยากให้คนอื่นลองเลยว่า ถ้าคุณชอบตัดเสียงนะ เอ เอ็น ซี ทำได้ดีเกินคาด pass through ทำได้ต่ำกว่าที่คิดไว้ แต่ไม่ใช่แย่นะ ถือว่าผมคาดหวังสูงอะผมฟัง Apple มาพวกตัวละ สองหมื่น ผมคาดหวังว่าเวลา pass through มันจะได้ยินเสียงเข้ามา แต่ตอนนี้ เอ เอ็น ซี ผมรู้สึกว่าหูฟัง SoundPEATS ตัวเนี้ยมันเหมือนเจอสูตรอะไรบางอย่าง หรือเจอวิธีอะไรบางอย่างที่ทำให้มันการตัดเสียงเนี่ยเทียบเท่ากับพวกตัวท็อปๆได้เลย อาจจะไม่ได้ถึงตัวละ สองหมื่น นะ มันมี Hybrid Active Noise Cancellation ที่ตัดได้ สี่สิบเจ็ด เดซิเบล ผมก็รู้อยู่แล้วมันตัดได้ สี่สิบเจ็ด เดซิเบล แต่เวลาฟังจริงๆอ่ะ โดยที่ไม่รู้มันตัดได้ สี่สิบเจ็ด เดซิเบล ผมรู้สึกว่ามันตัดได้เยอะกว่าที่มันควรจะเป็นในราคานี้ แล้วเราบอกราคาแล้วอย่างแต่คุยมาขนาดนี้ ราคาตัวเนี้ยตัวท็อปสุดของค่ายนะ ท็อปสุดของค่ายตั้งแต่ SoundPEATS เคยทำหูฟังครอบหูมานะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ What the ไม่ถึง สองพัน บาท ถือ สองใบเทาจ่ายไป เหรียญจับมาใบอันนึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มันคุ้มทีเดียว แล้วก็ประกันศูนย์หนึ่งปี ไม่ใช่เจ้าของ กูไม่ใช่เจ้าของ SoundPEATS ไม่ต้องมาแบบว่า พี่เคลมยังไง อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย ผมได้มาตัวเนี้ยแล้วผมมารีวิวให้ดูว่ามันดีจริง ไม่ชอบที่สุดน่าจะเป็น pass through ที่ผมรู้สึกว่ามันทำงานได้ แต่มันไม่ดีนัก ตัดเสียงดีเกินคาด สี่สิบเจ็ด เดซิเบล แบตเตอรี่มันได้ ห้าแสน วินาที แต่ต้องที่ความดังประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะ ซึ่งเราก็ฟังประมาณนั้นกันอยู่แล้ว ที่บอกมาทั้งหมดเนี่ย ทุกคน สองแบงค์เทาได้เหรียญสิบโยนกลับมา บ้าไปแล้ว ผมก็ถือว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะที่แนะนำครับ ผมเลือกมาคือที่ผมชอบ และผมรู้สึกว่ามันน่าแนะนำเพื่อนๆ ไม่ซื้อไม่เป็นไร ไม่ได้มาให้ซื้อตามทุกอัน แต่คืออะไรที่ผมว่าเจ๋ง แพงถูก หรืออะไรห่วยๆ ก็จะมาแนะนำให้ดูครับ ยังไงก็ subscribe ด้วย ตัวนี้น่าเล่นไม่เล่นไม่ว่า แต่ผมบอกจริง SoundPEATS มึงจะออกปีละกี่ตัววะเนี่ยฮะ แล้วมันก็ว้าวเรื่อยๆนะ เออผมก็ชอบเหมือนกัน มหาเทพแรชฟอร์ดยังอยากได้เลยครับ ไปคิดดู